ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมตอนนี้บูมไนท์ก็อยู่กับพี่นงเยานะครับมากินข้าวอยู่ที่
กินกลับได้เลย มีข้าว ทำไมเขาไม่
ครัวมัจฉาอุดรธานีนะครับตอนนี้เราก็อยู่ห้อง
แกง
พิเศษนะครับอยู่ในห้องแอร์อากาศมันร้อนนะครับแล้วพี่นงเยาก็ร้อนทุกคนก็ร้อนตอนนี้นะครับผม สวัสดีครับพี่หมวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ้ยนะครับวันนี้แฟนพี่ปุ้ยนะครับสวัสดีครับจ้า
สวัสดีพี่ป๋อง
พี่ป๋องนะครับ น้องโปรดจ้า
สวัสดีครับสิ
กำลังอร่อย
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีคร
กดสวัสดีครับก่อน ครัั
บ
บ
โอ้ย
คิดถึงคิดถึงโอชามากเลยอะแต่โอชาไปโรงเรียน
สวัสดีครับสวยด้วยนะสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับแบบ
อาหารหลายอย่างนะครับผมม
คนกำลังกินไง
ี
ยังมา
ปลาอกแตกนะครับ
จานได้กินง่าย
ปลาอกแตก
เออเอาใส่จานให้ก็ได้
แล้วก็ ตำถั่วนะครับ
ตำไทยไข่เค็ม
หลังจากที่กินต้มอึ่งนะครับจากบ้านพี่นงรักมานะครับก็ขอบคุณพี่นงรักนะครับให้การต้อนรับน้องๆเป็นอย่างดีขอบคุณพี่สาวอีกคนหนึ่งก็คือพี่นงรักด้วยนะครับกุ้งแช่น้ำปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาให้
ยำหมดแล้วนะครับ
อะไรนะ
กลางวันเป็นอาหารอีสาน
อืม
กลางคืนมาอะไรอะภาคบ่ายมาเป็นอาหารอาหารไทยเออ
อืม อาหารไทยรวมมิตร
อร่อยเหมือนกันเลยคนละแบบ
วันนี้ขอบคุณพี่นงเยาด้วยนะครับผมพี่สาวคนสวยก็มากี่ครั้งก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับคืนนี้ขอนอนด้วยนะครับ
จ้า
ขอเออพี่นงเยาครับ
ให้นอนข้างล่างจ้ะไอ้หมวย
พี่ปุ้ยไม่ต้องให้นอนนะ <laughs> ไม่ต้องให้นอนพี่ปุ้ยบอกไม่ต้อง
ไม่ต้องให้นอน
<laughs> เดี๋ยวนอนข้างล่างก็ได้ โอ้โหนี่นะครับอาหารการกินอร่อยมากนะครับ ร้านเดิมรับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยนะครับผม
เพราะมากินนี่ประจำ
ก็ถือว่าเป็นการฉลองวันเกิดย้อนหลังนะครับก็ขอบพระคุณพี่นงเยา
เพราะวันเกิดพี่บูมไม่ได้มาไม่มีเวลา
ใช่พี่นงเยา อันนี้มัดรวมเลยนะครับกับวันเกิดพี่หมวยครับ
คนละครึ่งนะ
ของน้องโปรดด้วย
คนละครึ่งนะ
เออ
คนละครึ่ง
เอาน้องโปรดด้วยใช่ไหมคือโปรดคะหารสามนะลูก
อืม
หารสามน้องน้องโปรดมีตังค์จ่ายไหมลูก
ของแม่ยังลูกอ่ะ
ได้แล้วแม่
ได้แล้วเหรอ
เออ มีตังจ่ายไหมครับ
น้องโปรดแต่ก่อนผมผมผมน้องโปรดจะยาวนะครับ
ไหนยังไม่หมดแม่
ยังไม่ได้
หมวยหมวยนี่ตักให้บูมด้วยนี่
อืม
อันนี้หมดโอเค
น้องโปรดไปตัดผมมาใหม่
เอาปุ้ยเอาตัวใหญ่ๆตักให้บูมนี่ลูก เอานี่ราดซะก่อน
นะครับกาแฟ
แล้วก็นั่นกัน
วันนี้บูมคงจะไม่
แล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งกันอร่อยนะอันนี้ลองดู
บูมคงจะไม่ได้ไปไลฟ์สดที่สตูนะครับคงจะกลับไม่ทันแต่ขอบคุณครับพี่ปุ้ยนะครับ
อร่อยนะ ถ้าหมวยเหมือนพี่เดี๋ยวพี่ไปนั่งแบบนั้น
เอาพี่ลงย่อหนู
พรุ่งนี้เดี๋ยวบูมจะ
ปวดขาขับรถแล้วมันปวด
ใช่
ไปที่ศูนย์ดำรงธรรม
ขาเหมือนต้องนั่ง ให้มัน
เออ
สกลนครแล้วก็บูมอยากกินอาหารป่านะครับ
โอเค อ่าแล้ว เออ แล้วตักทีละตัวละตัวแล้วส่งไปลูกเออ
ก็เลยเดี๋ยวจะหาซื้ออาหารป่า แถวเนี้ยไปกินก็จะซื้อกับข้าวไปฝากพ่อตาแม่ยายด้วยเพราะว่า
เออแล้วส่งให้บูมตักให้บูมตัวตัวใหญ่ๆเอาเอา
ตอนนี้นะครับก็ฝาก
เอา ได้แล้วเหรอ
ลูกๆไว้กับพ่อตาแม่ยายซึ่งตามปกติก็พ่อตาแม่ยายบูมก็
เอาแล้ว เด็กๆนะ เออไปเดี๋ยวให้หมวยตักไป
เอาลูกให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของการ
วางไว้ก็ได้เดี๋ยวหมวยตัก
การไปรับไปส่งเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของพี่หมวย
แม่บอกว่าน้ำซอสมันอร่อย
น้ำซอสมัน
นะครับ
ไม่ไม่
อร่อย
ที่ไปรับไปส่งนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็
ที่แล้วแม่มาแม่ก็กินอันนี้
ฝากพ่อตาแม่ยายก่อนแต่ว่า เราเราก็ขายของตามปกติวันนี้บูมก็รับออเดอร์คอลลาเจนกาแฟมาได้เรื่อยๆนะครับ อ่าโปรวันนี้หกเดือนหกนะครับไอโปรวันนี้หกเดือนหก
สองมือ ดูน้องโปรดกินสองมือเลย
โปรหกเดือนหก
จะออกหกหกนะงวด
สั่งมาได้ตลอดนะครับคอลลาเจนกาแฟมาเลย
งวดที่แล้วซื้อหกหกออกเก้าเก้า
มาแล
อืม้
ว
เอาเฮียเปียงมาแล้วครับ
รอ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาเชิญค่ะเชิญ
โอ้โห ห
พี่บูมขยับ
น้อง
ทำไมมานั่งไกลไก่ไก่ห้องน้ำเลยวะ
โอ้โหเฮียเปียกมาแล้ว
เอาเปเปอร์มาเปเปอร์มา อ่าน้องปุ้ยบ่นว่าเฮียเปียกแกมาเก็บโต๊ะเหรอมาช้าจัง
อืม
ติดเคสติดเคสติดเคส
ติดเคส
มาแบบหล่อ
ติดเคส
อ่ะกินข้าวกับเฮียเปียกกันนะครับ
เออ
เปียก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮียเปียกติดเคสเหรอครับเฮีย
ติดเคสครับติดเคส
เรียกเด็กเอาแก้วมา
หน้าเฮียแดงแดงนะ
มา ฮะ
หน้าแดงแดง
ร้อนนะสิ
ร้อนนะดิ
ร้อน
ไม่ภูมิพันธ์ทำเพลงแล้วข้าวกันเลยเนี่ยหิวยี่เป๋งเลย
เออกินเลยอ่ะเนี่ย
อ่ะเฮียเฮีย
เอาเอาเอามาเอาเอาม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 า
เอา
เฮียเปียกหิวข้าว
หิวข้าวหิวข้าว
เอา
เออ
นี่นะครับ
เอา เอาปุ้ยถือ
เออเอาเอาเอาใส่แบบไม่ต้องเกรงใจกันนะ
เอาเอาจานนี้เลย จานนี้เลยดีป่ะ
เออใส่แบบไม่ต้องเกรงใจกันเลยนะเอ
ข้าวผัดปูเฮีย ข้าวผัดปูข้าวผัดปูเอาเยอะๆเอา
อ
อ้าว
เอาหมดแล้วเอาใหม่
เออ
เอาไว้
นี่
อืม
กับข้าวเอาเอาไปทางเฮียก็ได้ไอ้น้องแนนลูกขยับไปนิดนึงก็ได้
ผัดปู
เอาต้มไหมเฮียหน่อยเอาเฮียเอาต้มไหม
นี่นี่นี่ต้มยำปลาคัง
เอามา
เอาตัก
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวนะ
ต้มยำปลาคัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่เอากุ้งให้เฮียสักตัวดิ
นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อ
เฮียอันนี้อร่อยเอาเอาเฮียชิมนี้หน่อย
นี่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  จ๋า
ปลาอกแตก
เอายกไปเลยยกไปฝั่งนู้น
อ่ะ
โอ้
ก็ได้ค่ะ
อะไรอ่ะกุ้งเหรอ
อ่ะกุ้งกุ้งราดซอสมะขามจ้ะอร่อยมาก
ใช่ เอาเนี่ยเดี๋ยวหนูเอายกไปก็ได้
อ๋อสุกอยู่แล้วอ๋อ
สุก
จ้า
เพราะกินกุ้งดิบไม่ได้คัน
ค่ะ อืมอ่านี่กุ้งละเอาเฮียตัก
โอเคนะครับสำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้
โอ้โหนี่มอง
ตัวใหญ่ๆเลย
สักก่อนนะครับ
มองไกลๆแม่งอย่างไข่ลูกเขยเลย
มา มามาทานข้าวด้วยกันนะครับ
ไม่ไม่
เอฟซี
แต่แต่น้ำราดมันอะเฮียตักตัวใหญ่ไปเลย
นะครับเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดี
ทางนี้ตักแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งลงเลย
ครับ ฮะ ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถามนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถามร้านเขาไอ้ตรงที่ ไอ้ตรงด้านหน้าเห็นเขาเจาะน้ำบาดาลนะเขาขออย่างวะ
โอ้ย
ด้านหน้า
น่าจะยังไม่ขอนะเนี่ย
เขาขอยัง
เฮีย
นี่ถามพนักงานเขา
<laughs> จอดน้ำบาดาล
เออเขาขอยังอ่ะ
น้ำบาดาล
น้องน้องน้องขอยังครับที่เจาะน้ำบาดาลข้างหน้าที่เห็นมีเจาะมาแล้วอ๋อขอแล้วแล้วขออ๋อตรวจสอบได้โอเคโอเค
ตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ครับอ่าร้านนี้ตรวจสอบได้ <laughs> โอเคครับสวัสดีจ้า
เฮียนะ